สวัสดีครับมื้อนี้เจอกันอีกแล้วนะครับกับ KaiTong Family นะครับมื้อนี้ผมกับผ้ามาเบิงหน้านะครับผม รอบที่สองนะครับผมอันนี้กำลังสูบน้ำอีกแล้วครับ สูบน้ำเขาสางไว้นะครับแล้ว ด้านนี้นะครับก็จะเป็นไฮหน้าอีกด้านหนึ่งนะครับที่เป็นเขาหน้าปังนะครับเนาะ อันนี้ข้าวเบิงหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นน้องน้ำนะครับ ที่อยู่ในไฮหน้า บัดนี้ผมก็สิพามาเบิง ตอนนี้มาตอนตอน ค่ำนะครับเนาะ ว่ามันก็สิเป็นแดดแดดสักน้อยหนึ่ง ครับด้านหลังผมก็จะเป็นหน้าผมนะครับ ปุ่นนะครับ คิดไว้ครับ ปีแรกครับผม ไม่รู้ว่าสีงามปานใดครับอันนี้ มันก็ว่าสามใบเนาะครับสามบางส่วน ให้มันบ่ได้ห่างเนาะ บ่รู้ว่าผลผลิตสิเป็นจั่งใดแต่ว่าตอนนี้ก็งามอยู่ครับที่ แต่ก็รอเบิ่งอีกรอบหนึงนะครับเนาะ รอเบิ่งตอนมันออกห่วงพุ่นล่ะครับมันได้เป็นจั่งใด ครับบรรยากาศนะครับ ตอนแรง
เอาทั้งพ่อใหญ่ไหมเอาไปเลย
ครับอันนี้เป็นหน้าเขาหน้าปังเนาะครับเนาะ เป็นเขาหน้าปัง นี่ เนี่ยเมื่อคืนนะครับ บ่เป็นอย่างนี้นี่ไอ้ที่เป็นสายไฟสายลวดนี่ครับ เนี่ย ดักหนูไว้ครับ อันตรายอยู่แต่ว่ากับหนูหลายแต่ก็ต้องเฮ็ดไว้ครับ ก็เลยต้องมี หลอดไฟสีแดงให้ฮู้ว่า กำลังเปิดไฟอยู่นะครับก็เป็นเส้นรอบหน้าไปเลย เป็นเฮ็ดไว้เนาะ อันนี้ก็เป็นเขาหน้าปังอันนี้เป็นเฮ็ดรอบหน้าไปเลย ตอนนี้ พ่อกับแม่ไปสิหาอันคู่ครับหาคู่ว่าพ่อ เรื่องมาคู่มากครับ คู่ถังสิโฮดพัก ด้านข้างนี้ครับหน้าป่าครับ เจ้าหนึ่งครับอีกผู้หนึ่ง เป็นคุดสระนะครับอันนั้นสระธกสครับ ด้านฝั่งนั้นก็จะเป็น มีงัวเป็นเลี้ยงไว้นะครับก็จะคงน่าจะเป็น คอกนี่ละมั้งครับ อันนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็มีแค่ส่ำนี้แหละครับ จะได้ก็ฝาก อ่ากดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อมีคลิปหน้าๆให้มาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับเนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกันอีกแล้วครับ บักทั่วครับบักทั่ว ปลูกบักทั่วไว้ครับนี่นี่นี่บักทั่ว แม่นปลูกไว้ครับ
เอาใส่หมากแน่ใส่
มันกำลังสิเป็น ครับกำลังสิเป็นครับบักทั่ว ตอนนี้ก็ประมาณเดือนกุมภา กุมกุมภาสิมีนาแล้วครับกุมภาตอนมื้อนี้ผมมาถ่ายกับประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ดกุมภาครับ ยี่สิบเจ็ดกุมภาเนาะครับก็เริ่มจะเป็นหมากครับ นี่ครับ เจ้าของหน้าครับเจ้าของหน้า นี่แหละครับ เจ้าของหน้า หดไว้ครับ
ฮะ ฮะฮะ
นี่ครับ
นี่กำลังเป็นหมาก
จักสิได้สั่งใด ปลูกเป็นแถวไว้นี่ครับ ผมก็มาถ่าย จักเอียงแน่หรอกครับ แต่ว่า หน่อไม้ช่วงนี้บ่มีครับ หน่อไม้บ่มี นี่แหละครับก็มีอยู่จั่งซี้ล่ะ เพิ่นอยู่ หมอๆแม่ๆของเพิ่นเนาะ
นี่แม่น้อยยาวๆอดต้นนี่แม่มาใส่ใส่ เก็บก่อนเลย
ถ่ายแล้ว นี่แหละครับ แต่ว่ามันเกิด นี่แหละครับมันก็เป็นจังซี่ แล้วก็มาเวลานั้นก็มาเด็ดเอาครับอันนี้ก็ เด็ดออกแล้วมันก็สิ เกิดกันไปเรื่อยๆนะครับ กิน กินไปเด็ดไป เหลือซ้ำใดกินซ้ำนั้นครับ แต่ว่ามันก็เริ่มออก แต่ว่ามันก็เริ่มมีเพลี้ยอยู่ครับ เดี๋ยวเพิ่นสิมา มาจัดการของเพิ่นเองครับ ปลูกไว้หน้าครับปลูกไว้หน้า นี่แหละครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็หลาย เริ่มสิใหญ่แล้วครับฝั่งนี้ แล้วเจ้าของหน้านะครับ เจ้าของมาหน้าหรือบ่มาหน้าเจ้าของหน้ามาครับ เนี่ยครับเริ่มแล้ว นี่แหละครับ มาได้ก็ฝากด้วยนะครับบัดนี้ ฝากติดตามนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง KaiTong Family เนี่ยนะครับผม อ่า ผมสิมีคลิปอีหยังหรือว่าผมสิพาไปเที่ยวไสหรือว่าสิไปเบิ่งอีหยังนะครับ จะได้ก็ฝากติดตามผมเลยนะครับ สวัสดีครับ